เราก็เช็ดต่อจนเสร็จเงียบไม่มี ปฏิกิริยา อันเกรี้ยวกราด เขาเป็นคนเป็นคนเฮ้ยเขาเป็นสุนัขที่แบบ ขี้รำคาญอะ ขี้รำคาญ เวลาเขานอนหรืออะไรอย่างเงี้ยใครไป ยุ่งอะไรมากเขาจะ เขาจะแบบ อารมณ์เสีย ก็จะแง่แง่ แต่เวลากินอยู่นะ เขาจะไม่นะแบบ ผิดปกติกับกับสุนัขบางบางตัวเนาะ พอกินอยู่ไปแย่งเขาจะโอ้ย นั่นเลยอะ เอาลูกมา ใช่เขาเขาเขาอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่แบบอยู่ เป็นหมาจรมานานเลยนะ ไม่มีใครไปตอแยหรืออะไรเขาอย่างเงี้ย เขาก็ สบายสบาย พอมีใครก็มาจุ้นจี้อะไรกับเขามากเขาจะรำคาญ แต่เข้ามาแบบเกานะ เข้ามาเกาเข้ามาอะไรเขาจะชอบเขาจะนิ่งนะแต่เข้ามาจับเขาจะมากอดเขาจะมาจูบเขาเนี่ยเขา เขาจะรำคาญ แต่เข้ามาเกาเออเปลี่ยนนายเกาให้นะโอเค เขาจะปล่อยให้เกาสบายเขาไง แต่อย่าเข้ามาลวนลามเขาแล้วกัน ลวนลามในที่ที่หมายถึงว่าขอ อุ้มขอกอดขอจุกหอมอะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นไหมเขาจะแง่งทันทีเลย เขาจะไม่ค่อยชอบ ส่วนตัวมากครับเพราะว่าเขาอยู่ น่าจะอยู่ตัวเดียวมาหลายปีอ่ะ เขาก็เลยแบบชินเนี่ย เออถ้าเขาเป็นสุนัขที่ถูก ถูกเลี้ยงมา อาจจะถูกเลี้ยงมานั่นแหละแต่คงจะแป๊บเดียวอ่ะ แล้วก็ มาโดนปล่อยหรือว่าหลุดออกมา เขาก็คง คงนิสัยแบบชินอะ นอนตรงไหนก็ก็นอน โดยไม่มีใครมายุ่ง กินตรงไหนเขาอยากจะกินอะไรก็กิน โดยไม่มีใครมาป้อน ก็ได้อานิสงส์จากแม่ๆนี่แหละคอยช่วยดูแล คอยช่วยอนุเคราะห์ คอยช่วยสนับสนุน เรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้าเรื่อง ยาสระผมสารพัดของน้องเนี่ย ต้องขอบคุณแม่ๆจริงๆผมไม่ได้ออกตังค์ซื้ออะไรเลย นะครับนอกจากเก็บตังค์เข้าไว้แล้วก็ ซื้ออาหารสุนัขเลยทีเดียวหรือไม่ก็ ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม นะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลย ขอบคุณจริงๆ อืมฉี่กันเนี่ย ฉี่กัน ครับดีครับ ถ้ายิ่งมาสายเรานะ รับรองฮะเราก็จะทำแต่สิ่งที่ดีๆ เพื่อส่วนรวมทุกคน ที่ เอาสตังค์ใส่กระเป๋าน้อง นะครับมันก็กลับไปหาส่วนรวม นะครับบางคนทำมาส่วนตัว เราก็ไปให้ส่วนรวม นะครับน้องนี่โอ้ยทำบุญนี่ หลายแสนนะนะ น้ำท่วมที่สิงห์บุรีก็ สองแสนกว่ากับสามแสนนะ อาหารสุนัขนี่ก็ ก็ประมาณสักสองแสนกว่าแล้วมั้ง ก็เกือบสามแสนแล้วเหมือนกัน เนี่ย ถ้าไม่ได้ จากแม่แม่จาก เอฟ ซี น้องแล้วก็ เขาคงไม่ขนาดนี้ ก็ขอให้สิ่งที่แม่ๆทำมาก็ ส่งผลให้แม่ๆทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรง นะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ทำมาเท่าไหร่ก็ขอให้กลับไปเป็นล้านเท่า ไปไปลูกไม่ต้องดม เขาเป็นสุนัขที่ ตาเขาอะตาเขาจะ ตาเขาจะมีเสน่ห์ เวลาเขามองหรืออะไรเนี่ยเรารู้เวลาเขาเขาแอบมองเราเนี่ย เขาแกล้งเป็นหลับนะแต่ พอเราจ้องเขานะเขาแกล้งเป็นหลับ รู้ว่าเราจะออกไปไหนหรือเปล่าออกจากห้องไปหรือเปล่าเราจะโงกดูว่าเขาหลับหรือเปล่า แค่ชะโงกดูอ่ะ เขาหลีตาเลยนะ หลีตามองแล้วแกล้งทำเป็นหลับ เขาไม่รู้ว่าเราเราดูเขาอยู่เขาก็ค่อยหลีตาข้างดูเรา เออยังไม่ออกยังไม่ลุก พอได้เสียงประตูเปิดอะไรก็จะวิ่งตามทันที แล้วก็มานั่งดักรอที่หน้าห้อง ไม่เข้าห้องเลยนะ ดูที่ว่าเดี๋ยวต้องออกไปอีกเขาจะไม่ต้องลุกไปลุกมา เนี่ย ถ้าเช้าเช้าเขาจะปลุกแล้วอาจจะหมูกมาชนขาชนแขน แล้วก็งื้องางื้องะร้อง ไม่ได้ร้องแบบนั้นงื้องื้องื้อเนี่ยอยากจะออกไปฉี่อยากจะออกไปข้างนอก เวลาเขาจะนั่งเขาจะนั่งน่ารักเอาขาข้างหนึ่งพับ บางทีพับสองข้างนอนตะแคง ชอบไล่นกเนี่ย ให้หาบนกเลย ผูกเขาไว้อะเพื่อใช้เขาดูไงว่า สอนเขาว่าอย่ามาไล่นะนี่พ่อเลี้ยงนกไว้นะ ไล่ไม่ได้ห้ามไล่นะ เนี่ยมาเจอ คนให้อาหารสุนัขไปลูกไม่เอา เขามาเขามากองกองไว้มาใส่ถุงพลาสติกไว้ สุนัขจรมาเห็นเขาก็ฆ่าไปเอาไปทาน ยี่สิบสองชอบเอาออกออกมาดูอาหารเนี่ย เออที่บ้านเขาก็ทานนะ ทานเยอะด้วยแต่ เหมือนกับ สัญชาตญาณสุนัขเนาะ พอได้ทานแถวนี้แล้วก็ก็จะออกมาเอาใหม่ เหมือนกับทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มอะ อย่างนี้ลูกเดี๋ยวห่านร้อง หมาร้อง ไม่ต้องไปสนใจเขาลูกมา เดี๋ยว เออเออเออทำเป็น อะไร หมู่บ้านนี้สุนัขรอบหมู่บ้าน เยอะ อืมอืม เสียงยี่สิบสอง ยี่สิบสองหอน เดี๋ยวยี่สิบสองเขาก็จะวิ่งไป ไปหอมไปดมนะ ไม่ได้ไม่ได้เห่าไม่ได้กัดกันหรอก แต่ยี่สิบสองเขาก็แบบวิ่งหนี เขาอยาก นะเจอกัน ยี่สิบสองเขาพยายามหนีเขาไม่อยากยุ่ง จริงๆแล้วไม่ เปลี่ยนนายก็ไม่มีอะไรหรอกเปลี่ยนนายเขาก็แบบอยากจะ เออ เห็นพี่ อยากจะเข้าไปทักทายพี่ ประมาณอย่างนี้ จะไปไหนลูกเข้าบ้านดีกว่า เข้าปิดไฟลงรถก่อน ปะ มามา เห็นไหมวิ่งไปหาพี่เขา แต่ไม่มีอะไร ทักทายอย่าทักทาย อันนี้ลูก หายนั่งกับพ่อตรงนี้ก่อนเดี๋ยว นั่งกับพ่อตรงนี้ก่อนลูก นั่งลงตรงนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอันนี้ ไงลูก ลิ้นห้อยเลยดิ บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบ แฮ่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  ลิ้นห้อยลิ้นห้อย นั่งลงก่อนลูกอย่าเพิ่งรีบเข้าเดี๋ยวพ่อพาเข้า อ่าโอเคสวย อืม เหนื่อยไม่น้อย เหนื่อย เหนื่อยไม่ใช่น้อย ฮะ รูปหล่อ <laughs> ไอ้ตูดเอ้ย ไอ้ตูดหมู อ่ะเนี่ย แฮ่ ตอนนี้เพิ่งทุ่มครึ่ง ทำอะไรลูก หิวน้ำเหรอ เดี๋ยวสักพักก่อนเดี๋ยวเอาเอาเข้ามากินเห็นไหมเขาจะนั่งเห็นไหม ขาพับข้างหนึ่งยื่นมาข้างหนึ่ง นี่คือนั่งปกติแต่บางทีก็นั่งอย่างนี้นะฟืบอ่าสองข้างแต่เวลายืนเขาจะยืนสวยนะ ยืนสง่าขาก็จะชิดติดกันนะแล้วก็จะแบะออก ขาช่วงขากลางๆก็จะชิดติดกันเลยนะแล้วก็ เขาจะยืนสวยแล้วแบะออกอืม สายตาก็สอดส่องกระรอก ที่บ้านก็กระรอกสามสี่ตัว จ้องตลอด ต้องช่วงเช้าเช้ากลางวัน ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ อ่าท่าเดิมไปแล้วกลับไปเหมือนเดิม อะไรลูก อะไรคะ เข้ายัง เดี๋ยวคืนนี้ พอไลฟ์สดได้ป่ะลูกตอนหนูนอนได้ไหมให้แม่แม่เขาดูได้ไหม โอเคนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้นะ คืนนี้จะไลฟ์สด เอ๊ะแต่แปลกมากเมื่อกี้ฝนตกได้ยังไง ยังงงอยู่เนี่ยเป็นละอองฝนนะ หรือว่า ไม่น่าใช่ไอ้ พวกจักจั่นฉี่จะไม่ใช่อ่ะ ที่บ้านไม่มีจักจั่นร้องเป็นฝนนั่นแหละแต่จะไม่ตกเฉพาะ ที่เราเดินออกไป นิดเดียวแล้วก็หาย อืม หรือพระอินทร์พรมน้ำมนต์ โอเค นี่ทุ่มครึ่งนะเดี๋ยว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 คืนนี้ อาจจะไลฟ์สดให้ได้ชมกันนะ โอเคนะ นี่ตู้บางคนว่าเอ๊ะตู้อะไรสงสัยนี่คือตู้ตอนที่มีโควิดเนี่ย ตู้นี้เข้าไปแล้วก็จะกดน้ำยาล้างตัวมันจะเป็นละอองเราก็จะหมุนไปหมุนมาหมุนตัวอยู่ในตู้นี้นะ ใครจะเข้าบ้านเพราะนั้นคุณแม่อยู่แล้วคุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายด้วยก็เลย ต้องฆ่าเชื้อทุกคนก่อนเข้านะครับ นี่คือตู้ โอเคเดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์สดให้ชมกันนะครับขอบคุณมากนะเพื่อนๆอ้าวพอเกดมาว่าเกดรู้ว่าหิวน้ำนี่ นี่อ้าว น้ำเป็นไงลูกลองดูนี่กินไหม อืมมีกินด้วยอ่านี่ ชอบชอบชอบเมื่อไหร่ป้าเกดดูไลฟ์สดอยู่ นี่ บอกว่าอยู่น้ำก็เลย เอาน้ำมาให้ทาน อืมหิวจริงหิวจริง พระเกศเขาก็เกาให้ตลอดอ่ะเกา บางทีผมอยู่ในห้องดูวันนี้ดูซีเกมเขาก็นั่งอยู่กับเราเขาคงเบื่อ ออกมาข้างนอกว่าเขาก็ พระเกศเขาก็เกาเขาก็นอนเกาเฉย นี่กินเผื่อพรุ่งนี้เลยมั้งเนี่ยฮะ ลักษณะกินเผื่อพรุ่งนี้เลยมั้ง อ่ารู้เลยหยุดเลยอายอ่ะลูกไม่ต้องอายมาขนาดนี้แล้วลูกกินต่อได้เลย หืม รับประทานต่อได้เลยค่ะรูปหล่อ เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องหงิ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 งให้ปวดฉี่อีก อันนี้อันนี้อ่ะอ่าโอเคแก้ขวยแก้เขินเอาซะหน่อย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเข้าไปเนี่ยต้อง ใช้ผ้าเปียกนะเช็ดทั้งตัว เช็ดขาเช็ดท้องเช็ดพุงเช็ดจู พอก็ฉี่มานะเสียงอะไรลูก สงสัย เสียงอะไรวะ เฮ้ ตาเขาสวยตาเขามีเสน่ห์ ตาเขาจะแบบโตๆใช่ไหมลูก แงแงแง อะไร ฟันขาว อ้าว ดูไปดูมา หน้าเหมือนพ่ออีกซะละ ใช่ไหมลูก อันนี้อิ่มนะอิ่มจริง โอเคนะ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับนะ เดี๋ยวคืนนี้ได้ชมกันต่อ โอเค โอ้ไม่ได้ถือเชือกวันนี้เลยเดี๋ยวหลุด อันนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวพาเข้าบ้านก่อน ขอบคุณทุกคนนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้คืนนี้คืนนี้ ให้ชมกันใหม่ อะไรครับ รูปหล่อ อะไรครับ ตรงนี้มันไม่ค่อยสว่าง อ่ะให้ครบล้านแล้วเลยได้จะไปแล้วให้ครบล้านก่อน อีกสองอีกประมาณแสนกว่าเอง อ่ะแม่แม่แล้ว กดกดให้ครบล้านก่อนเร็ว นี่เก็บเท้าสองข้างเห็นไหมเนี่ย แล้วเขานั่งก็จะเก็บด้วยอะไรด้วย เขาน่ารักเขานั่งเขาก็แบบ เขาว่านอนเขาก็จะแบบ เอาหน้ามาข้างหน้า ถ้าเรานั่งอยู่บนรถตู้นะ ถ้าเราเหยียดขานะก็จะเอาหน้าเขามาวางทับเขาที่ขา เขาจะหลับสบาย แล้วกระโดดข้ามเราข้ามไปข้ามมา ไม่มีการเกรงใจ ถือว่าพวกเดียวกันสบายสบาย พ่อกับลูก อะไรครับ ไม่ได้ว่าอะไรเลย นะ อะไร อะไร เห็นอะไรลูก อ่าเก้าแสนแล้วเร็ว เก้าแสนแล้วเก้าแสนแล้ว โดดเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรลูก อืม นะ นี่บางบางปกตินะเราก็ เรา วันไหนที่เขานอนแล้วหูตั้งขึ้นมาเนี่ยคืออะไรไม่รู้เขาหลับสนิทนะแต่หูตั้งแบบ ตั้งเด่ขึ้นมาเลยนะ เขาอะไรไม่รู้ เขาเป็นอะไรลูกหนูพลนอนแล้วหูหนูตั้งขึ้นมาเนี่ย แหม่ สายไปสายมา อ้าวร้านแล้วโอเค ไปทานข้าวทานปลากันก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันนะ ทานข้าวกันขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเรายังไม่เห็นยี่สิบล้านตั้งนานแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อน อยากเห็นยี่สิบล้านอีกเหมือนกันเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกัน นะเราจะล็อกแรกล็อกแรกแบบอะไรอะไรเนี่ย อืม อืม หน้าเขาหล่อนะดูซะก่อน ใช่ไหมลูก หันซ้ายอ่าหันขวาลูกอืม โอเคไปแล้วครับมา คืนนี้เจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆตึ๊ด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 ไปแล้วนะทุกคน